ตายแล้ว
ปาร์ตี้ลิสต์อันดับสาม
เกลียดอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่
โดนแน่
ถามจริงเธอเพิ่งรู้ตรงนั้นเมื่อวานเลยใช่ไหม
ว่า เพิ่งรู้เพิ่งรู้คือ
เพราะว่าภาพเธอ
ก็คือที่คุยอ่ะตอนแรกเนี่ย พี่หนูกับพี่เมย์บอกว่าให้หนึ่งในห้า
อืม
คราวนี้โดยส่วนตัวเนี่ยอย่างเวลาผมทำเนี่ยถ้าเราบอกใครหนึ่งในห้าเราก็ให้เขาเบอร์ห้าหรือหนึ่งในสิบก็ให้เขาเบอร์สิบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้บอก อ่า อืมอืม
ใช่ไหมคราวนี้พอพอได้ได้ที่สามก็เออก็ขอบคุณพี่หนู
อืม
นะกับผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยที่ให้เกียรติกับพวกเรา ก็ก็
อย่าง
ก็จะได้ เรียกว่าได้ไปอวดคนสุพรรณได้
อืมอย่างนี้ก็เต็มต้องเต็มที่ต้องต้องเอามาให้หมดให้ได้
ว่า อ๋อ คือคือของผมเนี่ยเวลาจะไปไหนจะคล้ายๆกับคุณพ่อนะพ่อบรรหารเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดให้
อ่าอ่าอ่า
จะคุยกันให้ชัดเจนก่อนอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเมื่อตกลงเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมา worry กับพวกเราอีก
อืม
อย่างวราวุธเราทำงานแล้วเราทำงานเต็มที่เพื่อที่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะได้เดินไปข้างหน้าให้กับประเทศไทย
ที่บอกว่าอยากจะทำงานแบบคุณพ่อที่ว่าทำด้วยสุดหัวใจนี่คือสุดหัวใจยังไงบ้างคะ
ก็มีใจเท่าไหร่ไปให้สุดเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วทุกพรรคการเมืองเราทำงานให้กับแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักของเรานโยบายต่างๆที่มีมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับห้องประชุมแกรนด์บอลรูมวายุภักษ์ชั้นสี่
เราต้องการทำให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยให้กับแผ่นดินไทย วันนี้พวกเราที่ภูมิใจไทยก็เช่นกัน
ห้องประชุมวายุอ่าศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ครับผม
ตรงอนุสาวรีย์คุณพ่อไม่ได้กลับหน้ากลับหลังใช่ไหมเหมือนนายกเข้าใจ
ค่ะวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านร่วมเป็น
ผีหลอกนี่ เออผีหลอกนี่
ส่วนหนึ่งในการรับสมัครรับเลือกตั้ง